สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ประเทศไทยกันครับ มีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลย ทั้งรายงานวิเคราะห์งบประมาณปี หกสิบเก้า จาก พี บี โอ แล้วก็มีบทวิเคราะห์เรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนด้วย
สวัสดีค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ตรงไหน มีความท้าทายอะไรบ้าง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การคลัง สังคม แล้วก็ผลกระทบจากโลกภายนอกด้วยนะคะ
ใช่ครับ มีทั้งข่าวดีนะ อย่างเรื่องความสามารถในการแข่งขันที่เอ่อดีขึ้น แต่พอดูไส้ในแล้วก็มีเรื่องน่าห่วงเหมือนกัน โดยเฉพาะหนี้สาธารณะ หรือกฎระเบียบใหม่ๆจากต่างประเทศ
ค่ะ มาเริ่มที่ภาพรวมกันก่อนเลยไหมคะ
ดีเลยครับ ตอนนี้ประเทศไทยในเวทีโลกเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าอันดับความสามารถในการแข่งขันดีขึ้น
ใช่ค่ะ ถ้าดูจาก ไอ เอ็ม ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย อันดับเราขยับขึ้นมาเป็นที่ ยี่สิบห้า จาก หกสิบเจ็ด เขตเศรษฐกิจ ก็ถือว่าดีขึ้นจากปีก่อนที่อยู่ สามสิบ
โอ้ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเอ่อบริบทโลกตอนนี้มันก็ซับซ้อนนะคะ มีเรื่องการแบ่งขั้วอำนาจ โอ อี ซี ดี กับ บริกส์ ที่ชัดขึ้นเรื่อย
สงครามการค้าสหรัฐจีนนี่ก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ๆ ยังอยู่ค่ะ ถึงเราอาจจะไม่โดนผลกระทบตรงๆ เรื่องกำแพงภาษี แต่ก็มีผลทางอ้อม
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น สินค้าจากประเทศอื่นที่โดนผลกระทบอาจจะทะลักเข้ามาบ้านเราแทน หรือว่าการส่งออกวัตถุดิบ สินค้าขั้นกลางเราลดลง นักท่องเที่ยวจีนก็อาจจะเอ่อลดลงได้เหมือนกันค่ะ
อืม และยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ เรื่องใหญ่เลยคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เลย ไทยเราอยู่อันดับ ห้าสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ แล้วอุณหภูมิเฉลี่ยบ้านเราก็เอ่อสูงขึ้นจริงๆนะคะ ในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่มขึ้นตั้ง หนึ่งจุดสองสี่ องศาเซลเซียส
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ย Moody's เขาก็เพิ่งปรับลดมุมมองความน่าเชื่อถือของไทยด้วย
อ้าวเหรอครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เขาปรับเป็นเชิงลบหรือ negative ค่ะ ถึงแม้จะยังคงอันดับเครดิต บี เอ เอ วัน ไว้อยู่
การคงอันดับ บี เอ เอ วัน นี่คือยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ
ก็คือความน่าเชื่อถือในการชำระหนี้ยังอยู่ในระดับกลางๆ ค่อนข้างดีค่ะ แต่การปรับมุมมองเป็นลบเนี่ย มันสะท้อนว่าเขากังวลมากขึ้นกับแนวโน้มเศรษฐกิจและการคลังของเรา โดยเฉพาะเรื่องหนี้ที่สูงขึ้นนี่แหละค่ะ
งั้นเรามาดูเรื่องการคลังกันต่อเลย งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ มีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษไหมครับ
เอ่อประเด็นหลักๆ เลยก็คือสถานการณ์คลังเราเนี่ยแหละค่ะ มันค่อนข้างเปราะบางหนี้สาธารณะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย คาดการณ์กันว่าจะไปแตะ สิบห้าจุดหกสี่ ล้านล้านบาท
ล้านล้านบาท
ใช่ค่ะ หรือคิดเป็น หกสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะคะ คือเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในรอบ สิบ ปี
โห แล้วมันจะส่งผลยังไงบ้างครับ หนี้เยอะขนาดนี้
ก็คือมันอาจจะจำกัดความสามารถของรัฐบาลในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจ หรือการลงทุนใหญ่ ๆ ในอนาคตได้ค่ะ และโครงสร้างรายได้เราก็ยังพึ่งภาษีทางอ้อมอย่างแวตเยอะอยู่ คิดเป็น ห้าสิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ซึ่งแบบนี้ก็จะกระทบคนรายได้น้อยมากกว่า
ถูกต้องค่ะ เทียบกับภาษีทางตรงที่เก็บได้แค่ สามสิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วที่พูดถึงพื้นที่ทางการคลัง หรือ fiscal space ที่ลดลง มันหมายถึงอะไรครับ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือความสามารถหรือว่าช่องว่างที่รัฐบาลจะใช้จ่ายเงินเพิ่ม หรือจะลดภาษีโดยที่ไม่กระทบเสถียรภาพการคลังนะคะ มันกำลังน้อยลงเรื่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือขยับตัวได้น้อยลง
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ สวนทางกับรายจ่ายประจำ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐ พวกเงินเดือน บำเหน็จบำนาญ ค่ารักษาพยาบาล อันนี้สูงมากนะคะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงบทั้งหมดเลย แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย
เป็นภาระระยะยาวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แถมการเบิกจ่ายงบลงทุนที่ควรจะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ยังทำได้ต่ำกว่าเป้าอีก ในช่วงปี หกสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด นี่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาตลอดเลยค่ะ
อืม น่าคิดนะครับ นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจการคลังแล้ว ถ้ามองในมุมสังคมล่ะครับ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง
เรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศก็ยังเป็นประเด็นสำคัญค่ะ ถ้าดูจากดัชนี จี จี ไอ ที่วัดความเสียเปรียบของผู้หญิงเนี่ย เราอยู่อันดับ เจ็ดสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศค่ะ ก็คือยังไม่ดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะด้านการเมืองนี่อันดับเราอยู่ตั้งร้อยสองเนี่ย
แต่ด้านเศรษฐกิจเหมือนจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ด้านเศรษฐกิจเราดีขึ้นอันดับ ยี่สิบเอ็ด แต่ความเหลื่อมล้ำโดยรวมตรงเนี้ยมันก็เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของ จี ดี พี ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องสังคมอย่างเดียว
เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจยังไงบ้างครับ
โยงโดยตรงเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องแรงงานข้ามชาติ ที่เรายังต้องการเขาเยอะมากในงานประเภทสามสอสกปรก เสี่ยง ลำบาก
อย่างเช่นอุตสาหกรรมอะไรครับ
ก็อย่างอุตสาหกรรมทูน่ากระป๋องนี่ชัดเจนเลยค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการจัดการเรื่องสิทธิแรงงานอยู่ เช่น ระบบการขึ้นทะเบียนที่มันยุ่งยาก ค่าใช้จ่ายสูง ทำให้เสี่ยงต่อภาวะที่เรียกว่าแรงงานขัดหนี้หรือ debt bondage ค่ะ
อืม น่ากังวลนะครับ
และที่สำคัญอีกอย่างคือกฎหมายใหม่ของ อี ยู ค่ะ ที่เรียกว่า ซี เอส ดี ดี ค่ะ
ซี เอส ดี ดี
ค่ะ Corporate Social Sustainability Due Diligence Directive ชื่อยาวหน่อย คือมันเป็นกฎหมายที่บังคับให้บริษัทที่ค้าขายกับ อี ยู เนี่ย ต้องตรวจสอบและรับผิดชอบเรื่องสิทธิมนุษยชนกับสิ่งแวดล้อมตลอดทั้ง supply chain เลย
โอ้โห อันนี้กระทบธุรกิจไทยเยอะแน่
เยอะเลยค่ะ ถือเป็นความท้าทายใหญ่เลย แต่ก็มองเป็นโอกาสได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วประเทศไทยเรามีแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน หรือ เอ็น เอ พี เป็นประเทศแรกในเอเชียเลย แล้วก็มีเป้าหมายจะยกระดับให้เป็นกฎหมายด้วย
ๆ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ พอพูดถึงธุรกิจการลงทุน อีกเรื่องที่กำลังคุยกันเยอะเลย คือข้อเสนอเรื่อง Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจร มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ก็มีสองด้านนะคะ ด้านบวกที่เขาคาดหวังก็คือเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ การจ้างงาน การท่องเที่ยว อาจจะเห็นผลระยะสั้น
แต่ก็มีความกังวล
ใช่ค่ะ มีความกังวลเรื่องผลกระทบทางลบที่ต้องคิดให้รอบคอบมากๆ ทั้งปัญหาเรื่องคนติดการพนัน หนี้ครัวเรือนที่อาจจะเพิ่มขึ้น ปัญหาอาชญากรรม แล้วก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่มากขึ้นไปอีก
อืม เป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องดูผลดีผลเสียรอบด้านจริง ๆ
สรุปภาพรวมวันนี้ประเทศไทยเราก็มีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังอยู่ท่ามกลางความท้าทายรอบด้านจริง ๆ ทั้งเรื่องการคลังที่เปราะบาง หนี้ที่สูง แรงกดดันจากเศรษฐกิจโลก ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง แล้วก็โจทย์ใหญ่ ๆ ทางสังคมและสิทธิมนุษยชนอีก
ใช่เลยค่ะ คำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันคิดต่อก็คือ แล้วประเทศไทยจะบริหารจัดการความท้าทายที่มันซับซ้อนพวกนี้ยังไง การปฏิรูปโครงสร้างการคลัง ทั้งรายรับรายจ่ายให้มันมีประสิทธิภาพเป็นธรรมมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเลยนะคะ
รวมถึงการหาจุดสมดุลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การหาจุดสมดุลระหว่างการมุ่งเน้นให้เศรษฐกิจเติบโตกับการพัฒนาที่ยั่งยืนจริง ๆ ที่ต้องคำนึงถึงมิติสังคม สิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนอย่างจริงจังนี่เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะว่า เราจะเลือกเดินหน้าไปทางไหนกันแน่
น่าคิดมาก ๆ ครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเหล่านี้บ้าง สามารถแบ่งปันกันเข้ามาได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามไทยเชื่อมโลก เพื่อรับฟังการวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นสำคัญๆแบบนี้ในครั้งต่อ ๆ ไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ